พวกหนุ่มน้องผู้หญิงทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กันใน Beat of Dummy โอ๊ย Beat of Dummy เกมดีคุณภาพ แต่ผมไม่ค่อยเล่นอ่ะ ผมไม่ค่อยเล่นกันเลยอะเกมมันดีคุณภาพมากอะเดี๋ยวผมจะมาต่อยรอแล้วกัน ผมจะมาต่อยรอตอนจอมโจรคุณธรรมกับไอแบ็กชิวกาย ไปคุยกับรากมะม่วงฟังไอชิงหมาเกิด หมด ไม่เหลือสิ้นสัก ตูม ว้าว โอ้ my god อืมนี่คืออาวุธใครไปทำอะไรให้มันวะ จะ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 ไอชิงหมาเกิด โอ้ยจะตาย อืม อืมตัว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 ครับนี่มันก็นานแล้วนะทำไมพวกนั้นมันยังไม่มาอีกอะนี่มันเจ็ดนาทีแล้วนะทำไมพวกนั้นมันยังไม่มาอีกอะไอ้พวกนั้นนี่มาไม่มาไม่ตรงเวลากันสักทีเอาอันนี้เล่นอันนี้ก่อนก็ได้เศร้าจริงๆ อยู่ไปตรงนู้นแล้วมั้ง มาดิครับไม่กลัว โอ้ คอยอคอวยอ เอ้ากูโดนได้ไงเนี่ย โอ้ย แล้วมันมาไล่กูแล้ว โอ้ย งั้นต้องเปิดอันติแล้วย่า ไปตายซะไอ้ชิงหมาเกิด เอ้าโอ้โอ้เจ็บเจ็บ เอาทอร์นาโดทำไมมันใช้ไม่ได้วะ จุ๊บจุ๊บอะจุ๊บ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  จุ๊บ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  จุ๊บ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  สม น้ำอ้าอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยไอ้พวกนั้นนี่ มาช้ากันจริงๆเลย นี่ก็เปิดเร็วเกิน เอือ ผมผมต้องเปิดเสียงเสียงเกมสักหน่อย เออใครใครใครจะไปอ่านหมด เฮ้ย ทำไมไอ้พวกนั้นมันยังไม่มาอีกวะ รอนานแล้วนะ นี่มันก็ต้องนานแล้ว อืม ผมก็รอมันอยู่ตั้งนานแล้วนะ ผมก็รอมันอยู่ตั้งนานแล้วนะ อืม นี่มันก็ โอ้โห สิบสอง